ครับถึงทางของเขาแล้วครับ มันมีตัวสองมาแต่ไกลเลยครับแล้วโอ้โห หน้าต่างครับมาที่เสกสรร ไปต่อแล้วซ้าย ติดบล็อกตัวซ้ำอย่างเสียออกมาให้ครับทางธีรศักดิ์เพลินพิมายโอ้โหทิ้งยามาธีรวุฒิ ประตูโล่งดูว่า เขาจะทำอย่างไร กลับมาธีรศักดิ์หาครับธีรศักดิ์แทงต่อให้กับทางเศรษฐสิทธิ์ลูกนี้รู้ไม่ได้ครับโอ้โห แล้วเสกสรรลงพื้นได้ เสกสรรย้อนมาให้ชิสนุพงษ์แทงมาดูธีรศักดิ์เพลินพิมายไหลต่อมาดูทางเศรษฐสิทธิ์หาช่องแล้วแต่โอ้โห เขาเล่นสั้นมาแล้วนะครับเตะมุมเปิด มาโอ้จอโอ้โหซอย โอ้โหทางซอยรอบละครับ